รู้อย่างนี้เข้าแค่จุดนี้ก็พอสำหรับในคลิปนี้จะมาแชร์ประสบการณ์เทคนิคเทรดสั้น เอ็ม หนึ่ง เอ็ม ห้า ที่สามารถทำกำไรได้จริงๆ อันนี้คือผลงานล่าสุดบวกกำไรมา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เหรียญ หรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สี่พันเก้าร้อย บาท โดยก่อนอื่นหลังจากที่เพื่อนๆกดลิงก์สมัครใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วก็ให้เพื่อนๆใส่อีเมลรหัสผ่านให้เรียบร้อยเมื่อล็อกอินมาครั้งแรกก็จะเจอลักษณะหน้าตาแบบนี้เลยซึ่งสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งานผ่านมือถือก็สามารถเทรดได้เหมือนกันก็จะมีในส่วนของแอป olymp trade นะสามารถโหลดผ่าน App Store แล้วก็ล็อกอินเข้ามาได้เหมือนกันเลยสำหรับการตั้งค่าและ Indicator เมื่อเปิดมาครั้งแรกให้มาเลือกตรงนี้จากแผนภูมิพื้นที่ให้เปลี่ยนเป็นกราฟแท่งเทียนแล้วก็มาเปลี่ยนตรง ห้า วินาทีให้เป็น ห้า เอ็ม ก็คือเราจะใช้ time frame ห้า นาทีเป็นหลักนั่นเองแล้วให้เพื่อนๆมาเลือกตรงการวิเคราะห์เชิงเทคนิคแล้วเลือก Indicator เลื่อนลงมาหา zigzag กดติ๊กเข้าไป สอง ทีมาหน้าการตั้งค่าเพื่อนๆจะเห็นค่ามาตรฐานก็จะเปลี่ยนค่าแรก Depth จาก สิบ เป็น ห้า ส่วนค่าที่สองจะใช้ตามเดิมเลยแล้วก็สีก็จะไม่เปลี่ยนนะก็จะใช้เป็นสีเดิมนี้เลยแค่นี้ก็เป็นการ setting กราฟแล้วก็ indicator ที่จะใช้ในการเทรดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง ก่อนอื่นเนาะเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนยังไม่รู้ว่า olymp trade ทำกำไรได้อย่างไรเดี๋ยวผมขออธิบายคร่าวๆแบบนี้ก็คือ olymp trade เป็นแพลตฟอร์มที่เทรดได้หลากหลายอย่างแต่ในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเน้นไปที่รูปแบบ เอฟ ที ที นะครับหรือว่า Fix Time หรือว่าถ้าเพื่อนๆยังไม่รู้จักนะครับก็จะเป็นการเทรดสั้นเป็นหลักนั่นเองนะก็คือเป็นการคาดการณ์ล่วงหน้านะครับว่าอีกหนึ่งนาทีข้างหน้ากราฟนะครับจะมีราคาสูงขึ้นหรือว่าราคาต่ำลงมากว่าในราคาปัจจุบันยกตัวอย่างอย่างเช่นนะครับตอนนี้นะผมจะคาดการณ์ว่าอีกหนึ่งนาทีข้างหน้ากราฟจะวิ่งขึ้นสูงกว่าในราคาปัจจุบันก็แค่กดซื้อขึ้นแล้วก็รอระยะเวลาวิ่งให้ครบหนึ่งนาทีอย่างอันนี้ผมกดซื้อขึ้นตรงจุดนี้แล้วราคากำลังวิ่งขึ้นไปจบบริเวณจุดนี้แบบนี้ก็คือเป็นการคาดการณ์ถูกต้องนะครับก็จะได้กำไรมานั่นเองแต่ถ้าราคาวิ่งลงมาต่ำกว่าจุดที่ผมซื้อนี้นะครับผมก็จะมีผลขาดทุนนั่นเองซึ่งก็สามารถทำกำไรได้ทั้งสองทางเลยนะครับไม่ว่าจะกดซื้อขึ้นหรือว่ากดซื้อลงนั่นเองนะฮะโดยสำหรับการทำกำไรนะครับสังเกตเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับตอนนี้กราฟนะครับให้เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าสมมุติว่าเรากำหนดเงินลงทุน สิบ เหรียญนะครับก็จะได้ผลตอบแทนอยู่ที่ แปด เหรียญถ้าเราคาดการณ์ถูกต้องนะครับเราก็จะได้กำไร แปด เหรียญบวกกับเงินลงทุนเรา สิบ เหรียญนั่นเองแต่ถ้าหากว่าเราคาดการณ์ผิดนะครับก็จะเสียเงินลงทุนหรือว่าขาดทุนไป สิบ เหรียญนั่นเองซึ่งผลตอบแทนเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับก็จะให้ผลตอบแทนที่ไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับวันและเวลาแต่ละช่วงของกราฟตัวนั้นๆนั่นเองนะฮะ โดยทีนี้ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจโครงสร้างของกราฟขั้น basic กันก่อน ซึ่งง่ายๆเลยเพื่อนๆดูภาพนี้ประกอบ โครงสร้างตลาดมีแค่ สาม อย่าง ก็คือรูปแบบเทรนขาขึ้นขาลงและช่วง sideway โดยเทคนิคในวันนี้ก็จะใช้เทรดแค่รูปแบบตามเทรนมีเพียงแค่ สอง step ที่สามารถฝึกฝนทำตามกันได้ step ที่หนึ่งนะฮะเราก็ดูในส่วนของ time frame ห้า นาทีก่อนนะครับ ซึ่งเราก็จะใช้มองหาจุด break of structure โดยใช้ zigzag ในการดูโครงสร้างสวิงของกราฟล่าสุดเพื่อหารูปแบบของเทรนให้เจอก่อนนั่นเองนะครับ หลังจากนั้น step ที่ สอง ย่อลงมาดู time frame เอ็ม หนึ่ง นะครับ หรือว่า หนึ่ง นาที เพื่อดูโครงสร้างย่อยจาก zigzag แล้วหาสวิงของกราฟเพื่อ confirm หน้าเทรดนั่นเอง โดยจะใช้ Fibo เข้ามาช่วยหาจุด Key Level ตรง หกสิบเอ็ดจุดแปด หรือ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด เป็นจุดที่กราฟมักจะกลับตัวและเด้งเป็นระยะสั้นๆ แล้วก็ดูตรงโซน Key Level ช่วงนั้นว่ามีในส่วนขององค์ประกอบ Order Block แล้วก็ เอฟ วี จี อยู่ด้วยหรือไม่นะครับ ถ้าเกิดว่ามีทั้งสองอย่างนี้นะฮะ ก็จะช่วยให้โซนนั้นมีความแข็งแรง แล้วก็มีโอกาสเด้งกลับตัวได้สูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากดูแนวทางนี้แบบเต็มๆ อย่างละเอียดทีละ step ก็สามารถไปดูย้อนหลังได้ที่คลิปก่อนหน้านี้ของผมได้เลยนะครับ เรามาดูออเดอร์จริงกันนะครับสำหรับจังหวะนี้เนี่ยเปิดกราฟมาดู time frame เอ็ม ห้า กันก่อนเลย ช่วงนี้ก็ได้ทำการเกิด BOS ขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะ ก็จะเป็นในส่วนของ up trend ผมก็จะเน้นหาจังหวะย่อแล้วก็ buy นะครับ โดยผมก็ย่อมาดูที่ time frame เอ็ม หนึ่ง แล้วก็จะใช้ตัว Fibo ตีจากจุด swing low ลากขึ้นไปหาจุด swing high ล่าสุดนะครับ เพื่อที่จะหา key level อย่างตอนนี้กราฟก็มีการลงมา test key level พอดี ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ผมก็กดเทรดขึ้นทันที ห้าสิบ ดอลลาร์ โดยจังหวะนี้เนี่ยผมก็ได้กำหนดระยะเวลาเทรดไว้ สาม นาทีนะครับ ซึ่งหลังจากที่กดขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ยังมีความเสี่ยงอยู่นะ ช่วงนี้กราฟนะครับเหมือนจะพักตัวตอนที่ผมกดขึ้นพอดีเลย หลังจากนั้นเนี่ยกราฟก็ได้มีการลงมา test จุด Key Level ต่ำสุด แล้วก็มีการ reject ดีดตัวขึ้นมาแบบนี้ ผมก็ทำการกดย้ำไม้เข้าไปอีก ห้าสิบ ดอลลาร์ คิดว่าอย่างน้อยๆ น่าจะดีดขึ้นไปปิดเกิน ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ได้นะครับ โอเค ออเดอร์แรก สาม นาที ตามแผนเลยสามารถชนะมาได้นะครับ ส่วนออเดอร์นี้เนี่ย เดี๋ยวเราก็มารอลุ้นกันนะครับ โอ้โห ดูดิกราฟช่างใจร้ายเหลือเกิน ย่อกลับมาซะลึกเลย ผมก็เลยตัดสินใจเติมไม้เข้าไปอีก ห้าสิบ ดอลลาร์ แล้วคิดว่าไม้สองน่าจะแพ้แน่ๆ ก็กดย้ำไปอีก ห้าสิบ ดอลลาร์ แล้วก็แพ้จริงๆด้วยในส่วนของออเดอร์ที่สอง หลังจากนั้นเนี่ยกราฟก็มีการย่อลงมาต่ำกว่าจุดก่อนหน้านี้ ผมก็ทำการเติมไปอีกหนึ่งไม้นั่นเองนะ เป็นสามไม้เนาะสำหรับในการแก้ไม้จังหวะนี้ ซึ่งก็ค่อนข้างมีความเสี่ยงนะ เพื่อนๆอย่าทำตามนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆยังมีทุนไม่มากนะ แต่อันนี้เนี่ยผมรับความเสี่ยงได้เนาะ ผมเตรียมกระสุนเอาไว้ ถ้าเกิดในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยไว้ที่ ห้า ไม้ด้วยกันในการแก้ไม้ หรือประมาณ ยี่สิบห้ ห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตในแต่ละจังหวะนะครับที่ผมรับความเสี่ยงได้เนาะซึ่งหลังจากที่เทรดขึ้นทั้งสามไม้แล้วนะครับก็มารอลุ้นกันนะครับ สุดท้ายนะก็สามารถชนะมาได้หนึ่งนะฮะแล้วก็อีกออเดอร์หนึ่งกราฟย่อกลับมาเสมอเฉยเลย แล้วก็สุดท้ายอันนี้ อ่าลุ้นนิดนึงยังไงโอ้โห แพ้ไปนะครับในส่วนของไม้สุดท้ายนะครับนิดเดียวจริงๆนะฮะก็สรุปจังหวะนี้นะครับเกือบเท่าทุนก็ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งแล้วก็ชนะหนึ่งแล้วก็กลับมาแพ้หนึ่งสุดท้ายเนี่ยกราฟก็มีการขึ้นไปจริงๆนะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยหาจังหวะสวยๆในการเทรดแก้ต่อไปนะครับทีนี้เนี่ยอยู่ในคู่เดิมเลยเปิดกราฟขึ้นมาชนะสวิงก่อนหน้าผมก็เห็นแล้วแหละแล้วก็กดขึ้นไปก่อนห้าสิบดอลลาร์ แล้วก็ลาก Fibo มาไว้สวิงล่าสุดแบบนี้ หลังจากนั้นรอดูกราฟ มีการย่อลงมาต่ำกว่าออเดอร์ก่อนหน้าผมก็กดย้ำไปอีกห้าสิบดอลลาร์ หลังจากนั้นเนี่ยกราฟก็มีการวิ่งแกว่งอยู่แถวๆนี้เนี่ย ก็สักระยะหนึ่งเลย จนกราฟก็สามารถย่อลงมาต่ำกว่าจุดออเดอร์ก่อนหน้าของผมผมก็มีการเติมไม้เข้าไปอีกห้าสิบดอลลาร์อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นในตอนนี้เลยอย่างที่บอกเนาะผมมีกระสุนถึงห้านัดในการแก้ไม้ถ้าเกิดว่ากราฟไม่ลงไปต่ำกว่าเลเวลสุดท้ายหนึ่งตรงนี้ยังไงกราฟก็มีโอกาสขึ้นมากกว่าเพราะว่าตอนนี้เราเทรดตามเทรนใหญ่อยู่แต่เราไม่รู้ว่ากราฟมันจะขึ้นตรงจุดไหนดังนั้นเนี่ยก็คือเหตุผลที่ผมต้องเตรียมกระสุนแบ่งไม้ไว้เข้านะครับเหมือนกับในจังหวะนี้เนี่ยผมก็มีบทเรียนจากจังหวะก่อนหน้านี้ที่ไม่ได้ตั้งเวลาเผื่อไว้แล้วก็เทรดหนึ่งนาทีก็เลยตั้งเวลาเผื่อไว้เลยสองนาทีส่วนออเดอร์แรกสุดเนี่ยก็จะตั้งเผื่อไว้สามนาทีก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นไปด้วยกันนะครับว่าจังหวะนี้จะเป็นยังไง สำหรับจังหวะนี้เนี่ยก็มีการแจ้งเตือนอยู่ในคู่ จี บี พี ซี เอ ดี ก็มีการบอสขึ้นไปชนะสวิงก่อนหน้าใน Time Frame ห้า นาทีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วผมก็ย่อมาดูใน หนึ่ง นาทีนะครับ แล้วใช้ Fibo ตีจาก swing low ขึ้นไปหา swing high ล่าสุดแบบนี้ ก็จะได้จุด Key Level ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ทีนี้เนี่ยผมก็นั่งรอดูนะว่ากราฟจะสามารถลงมา test ในส่วนของจุด Key Level ของผมได้หรือไม่นะครับ
A few minutes later.
โอเค เปิดกราฟมาอีกทีกราฟก็มีการทะลุลงมายาวเลย ผมก็กดขึ้นไปก่อน ห้าสิบ ดอลลาร์ กำหนดระยะเวลาเทรดเอาไว้ สาม นาทีด้วยกัน แล้วก็มาดูตรงซ้ายมือนิดนึงนะ เกิดแท่งเขียวเล็กแท่งนี้ ส่งให้เกิดแท่งใหญ่ imbalance แล้วเกิด เอฟ วี จี แบบนี้ด้วย ผมจะมองว่าแท่งเขียวเล็กแท่งนี้เนี่ยเป็นในส่วนของ order block นั่นเอง แต่ในส่วนของ เอฟ วี จี ตรงนี้นะเหมือนว่ากราฟได้ลงมาจิ้มแล้ว สุดท้ายเนี่ยก็ลงมาถึงจุด order block ตรงจุดที่ผมเข้า order พอดี แล้วกราฟก็มีการเด้งขึ้นไปแบบนี้เลย ซึ่งในภาษานักเทรดหรือว่าคนที่เทรด เอส เอ็ม ซี จะมองว่าช่วงนี้จะเป็นการติดโซน โอ บี นั่นเอง ผมก็ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ เพียงแค่นำมาปรับใช้แล้วมันได้ผลเทรดที่ผมพอใจ ก็ยังไงถ้าเพื่อนๆอยากศึกษาพวกโซน Order Block เอฟ วี จี เพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถพิมพ์ใน YouTube ได้เลย มีสอนกันเยอะมาก ก็เลือกอันที่ดูแล้วเราเข้าใจมากที่สุดนะครับ เพราะว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยมันไม่มีถูกไม่มีผิด มันแล้วแต่ logic ที่เราจะนำมาใช้ในการเทรดของเรามากกว่า อันนี้ก็คือมุมมองของผมนะครับสำหรับในส่วนของการเทรดชุดนี้ ก็ตอนนี้เนี่ยออเดอร์ของผมเนี่ยได้จุดที่ดีมากๆ ตรงด้านล่างไส้แบบนี้เลย ซึ่งก็มองว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะสำหรับในส่วนของจังหวะนี้ โอเคสำหรับการเทรดในวันนี้เพื่อนๆน่าจะเห็นวิธีการกันพอสมควรแล้วเนาะ โดยถ้าเราเทรดตามเงื่อนไขแล้วก็มีการ manage เอ็ม เอ็ม แบ่งไม้ได้ดีเนี่ย สุดท้ายเนี่ยผมก็เชื่อว่ายังไงเพื่อนๆก็สามารถทำกำไรได้มากกว่าขาดทุนอย่างแน่นอน เหมือนกับในคลิปวันนี้ ซึ่งช่วงที่ผมเทรดเนี่ยกราฟส่วนใหญ่นับก็จะเป็นในรูปแบบเทรนขาขึ้นทั้งนั้นเลย ผมก็เลยหาจังหวะเทรดตาม uptrend อย่างเดียว ไม่สวนเทรนนะครับ เหมือนกับที่เพื่อนๆได้เห็นในคลิปวันนี้และสิ่งสำคัญเลยที่อยากจะบอกเพื่อนๆ ไม่มีเทคนิค setup ไหนที่สามารถชนะตลาดได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเพื่อนๆทุกคนหลังจากที่ดูคลิปนี้จบต้องลองนำไป backtest กันก่อนนะฮะ โอเคสำหรับเพื่อนๆคนใหม่นะครับ ถ้าดูมาถึงตอนนี้นะ แล้วยังไม่มีบัญชีเทรดนะครับ ก็สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะ ผมก็ได้ทิ้งลิงก์สมัครเอาไว้ให้แล้วนะครับซึ่งในส่วนของ Olymp Trade นะครับ ก็จะมีบัญชีทดลองหรือว่าบัญชี demo ให้ได้ลองเทรดนะ ก็คือ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์แบบฟรีๆเลย ก็สามารถใช้ตรงนี้ฝึกฝนให้เข้าใจมั่นใจก่อนที่จะเติมเงินจริงก็ได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมได้มีกลุ่มแจ้งเตือน Signal Alert เอาไว้ให้สำหรับเพื่อนๆคนใหม่ทุกคน ก็มีทั้งคู่เงิน ทองคำและคริปโต ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ผ่าน ไลน์ Official บนหน้าจอตรงนี้ได้เลย ซึ่งกลุ่มนี้ก็มีมูลค่านะครับ ผมก็ตั้งใจสร้างขึ้นมาโดยจ้างโปรแกรมเมอร์เขียนโค้ดโดยเฉพาะให้สำหรับเพื่อนๆคนใหม่ที่ติดตามและอยากลองเทรดด้วยรูปแบบเทคนิคนี้จริงๆได้เข้ากันแบบฟรี ไม่ได้เก็บตังค์เพิ่มเติม ขอแค่ทำตามกฎกติกาเงื่อนไขเท่านั้นเองนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆติดตรงไหนหรือว่ามีคำถามที่ไม่เข้าใจตรงส่วนไหนนะครับ ก็สามารถพิมพ์สอบถามกันเข้ามาที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะมาอ่านแล้วก็จะตอบให้นั่นเอง แล้วก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะฮะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ